มากลับมาตอบคำถามกันอีกนะคะ มีคนเข้ามาถามกันอีกแล้วว่า ขอความรู้ฮาเล่แต่ง Chicano เขาดูสังเกตตรงนี้ยังไงครับ คนนอกมองเผินๆก็คล้ายกันไปหมด โอเค ประเด็นคือเขาอยากรู้ว่า Chicano เนี่ยสังเกตแบบไหนเนาะมาตอบให้ เริ่มอย่างนี้แล้วกัน เริ่มจากช่วงบนก่อนของรถนะคะแฮนด์ของ Chicano นี่สังเกตได้ง่ายเลยแฮนด์โหนแฮนด์ยาวเนี่ยท่าเนี่ยคุณจะนี้เลยอย่างนี้ที่คนชอบล้อๆกันอะนะแต่จริงๆเป็นสไตล์ของเขาต้องเป็นแฮนด์แบบนี้นะคะ มาดูข้อ 2 ท่อหางปลา ท่อหางปลาก็คืออะไรท่อจะยาวออกมา จะอยู่2ฝั่งเลยของตัวรถนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เขาเรียกว่าท่อหางปลานะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อันนี้ข้อสังเกตข้อที่ 2 มาส่วนข้อที่ 3 ค่ะ จะเป็นล้อซี่ลวดสังเกตง่ายๆเลย แล้วก็ขนาดล้อค่อนข้างจะใหญ่นะ 3 ข้อแล้วนะ ข้อที่ 4 เครื่องโคม ส่วนมากจะเป็นเรื่องของเครื่องโคมเงาเงาแวบๆขยันเช็ดขยันถูขยันขัดเนี่ยนะคะ สาย Chicano เขาจะรู้กันนะคะมาดูข้อต่อไปง่ายๆเลยในเรื่องของสีสัน สีสันของตัวเครื่องตัวรถนะคะ จะสีสันค่อนข้างจะฉูดฉาดนะโดยส่วนมากนะคะ สีดำก็มีแต่ส่วนมากก็จะเป็นสีฉูดฉาดสี candy อะไรเงี้ยนะคะ ง่ายๆคร่าวๆมีประมาณนี้ Chicano สังเกตง่ายๆ และเท่ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เป็นสาย Chicano นะมีอะไรเพิ่มเติมมาบอกแก๊กหน่อยนะคะ เม้นมาข้างล่างให้หน่อยนะจะได้รู้ไว้ขอบคุณมากครับ